จะพาแมวไปรักษาทำไม เปลืองเงินเปลืองทอง
แต่ว่า
นี่เธอจะเถียงฉันเหรอ โอ้ my god คิดว่าที่นี่เป็นมูลนิธิหรือยังไง โถ่ยก็แค่เด็กเลี้ยงแมว
Lovely Kids Thailand
ใต้ท้องทะเล ฉันดูสวยงาม หนุ่มปลาฉลาม นี่แมงกะพรุน จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม มีปลาการัง นี่ปลาการ์ตูน หนุนตองทะเล แล้วมาตัวน้อย จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม
น้องดาว ให้อาหารแมวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ โฟม พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่นะ
ขอบใจนะน้องดาวที่ให้เรามาเล่นกับแมว แล้วก็ไม่เก็บตังค์เราด้วย
ไม่เป็นไร เพราะเรารู้ว่าเธอรักแมว ไว้มาเล่นใหม่ตอนเช้านะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างน้องดาว
ให้อาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีเลยจ้ะ แมวจะได้ไม่ไปกวนลูกค้าเขา เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมีคนมาสมัครเป็นผู้จัดการนะ
โห ดีเลย ร้านนี้จะมีผู้จัดการแล้ว
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แล้วเธอเป็นคนรักแมวไหม
โหรักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชอบมากเลยด้วย
เธอต้องดูแลแมวดีๆด้วยนะ เพราะฉันน่ะรักแมวเหมือนลูกเลย
ได้เลยค่ะ จะดูแลเป็นอย่างดีเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมน่ารำคาญขนาดนี้เนี่ย
จะทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ แค่เล่นกับมันเฉยๆน่ะ ว่าไง แล้วมีอะไรล่ะ
เออพอดีอาหารเก่ามันหมดอะค่ะ แล้วใครซื้ออาหารถูกๆมาให้มันกินก็ไม่รู้
ฉันเองเนี่ยแหละ เพราะว่าฉันอะอยาก save งบประมาณ
แต่แมวมันป่วยนะคะ
แล้วเธอรู้ได้ไงว่ามันป่วย
ก็เพราะว่ามีลูกค้ามา complain นะสิคะ
อุ้ยน่ารักจังเลย เอ๊ะ ทำไมตัวนี้มันตัวผอมๆเฮ้ยนี่มันแมวป่วยนี่
ต้องรีบพาแมวไปรักษาแล้วนะคะ
จะพาแมวไปรักษาทำไม เปลืองเงินเปลืองทอง
แต่ว่า
นี่เธอจะเถียงฉันเหรอ ฉันเป็นผู้จัดการนะ โถ่ยก็แค่เด็กเลี้ยงแมว จ้าอะไรกันนะกันหนา
เออ
Good morning โอ้โหลูกค้ามาแต่เช้าเลยนะเนี่ย ไหนล่ะ จ่ายตังค่าเข้าหรือยัง
ไม่มีค่ะ
โฟเป็นเพื่อนของหนูค่ะ หนูก็เลยให้เขามาเล่นฟรี
Oh my god คิดว่าที่นี่เป็นมูลนิธิหรือยังไง หรือว่าเธอคิดจะยักยอกเงิน
เปล่านะคะ
ฉันจะโทรไปฟ้องคุณออม เธอโดนแน่
อะไรกันเนี่ย ทำไมวุ่นวายกันขนาดนี้ ลูกค้า complain มาว่าแมวป่วยแมวผอม
Yes รายได้ของเราไม่พอ เพราะว่าน้องดาวอ่ะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย แล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์
หืม จริงเหรอน้องดาว
ขอโทษค่ะ
ทำไมหนูถึงทำแบบนี้ อย่างนี้เราก็ไม่มีรายได้นะสิ เอ๊ะ เดี๋ยว รายได้ของร้านเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าเข้าร้านนี่ ฉันเลี้ยงแมว เพราะว่าฉันรักแมว ไม่ได้ต้องการจะหารายได้จากมันสักหน่อย และอีกอย่างฉันก็ให้งบไป20,000เอาไว้เป็นค่าอาหารแมวนะ
ไอก็ซื้อปกตินะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไง
พี่จัดมินโกหก พี่เขาไปซื้ออาหารถูกๆไม่ได้คุณภาพมา แมวป่วยก็ไม่ยอมพาไปหาหมอ
จริงเหรอจัสมิน
ไม่จริงนะคะ เธอโกหก ไก่แค่เด็กเลี้ยงแมว อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
อย่าไปเชื่อเขานะคะคุณแม่
ฮะ What คุณแม่
ใช่ เขาเป็นลูกฉัน คนเป็นลูก ไม่มีเหตุผลอะไรหรอกนะ ที่จะต้องโกหกแม่ เธอไม่รู้สินะ ว่าฉันรักแมวขนาดไหน และฉันก็ไม่ไว้ใจให้เธอมาดูแลแมวของฉัน Get out ที่นี่คงไม่เหมาะสมสำหรับเธอ
Sorry จัสมินขอโทษจริงๆค่ะ จัสมินขอโอกาสอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ เธอทำร้ายจิตใจของแมวฉันมากเกินไปแล้ว ไปลูก ดูแมวกัน น่ารักจัง เป็นไงบ้างเนี่ย
Lovely Kids Thailand